พักนี้พี่เอกแปลกๆนะเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ตั้งแต่โดนรองผอ.นั่นหลอกไปวิจัย ก็
หลอกอีกแล้วเหรอ
หายไปเลย
<laughs> หลอกอีกแล้วอ่ะ อะไรกันเนี่ยพี่เอก
อืม
อาจจะอยู่บ้านก็ได้มั้ง โบพี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
เบอร์เบอร์บูบูบู บู
ไหนอ่ะ
อ่าโบบอกว่าออกไปข้างนอกอ่ะน่าจะไปสวนสวนสาธารณะข้างๆเนี่ย
สวนสาธารณะเหรอ มาโบตามฉันมาดีกว่า
อืม บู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 
สวนสาธารณะก็ต้องเป็นตรงนั้นสินะ
โบบอกว่าอยากกินข้าวปั้นชะมัดเลย
ข้าวปั้นเหรอได้สิได้สิโบเดี๋ยวฉันพาไปกินนะ
เออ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 แล้วจะมีหน้าไปหาใครได้อีกเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามา
เฮ้ยแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
เออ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 
ร้องไห้ไม่ช่วยอะไรก็บอกแล้วว่าอย่าไปให้เขาทดลองอ่ะ
พี่เอกไม่ได้ให้เขาทดลองพี่เอกแค่ลองหยิบมากินดูแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเอง
<laughs> ไปไว้ใจได้ยังไงเราเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ
ดูดิกลายเป็นมนุษย์ข้าวปั้นไปแล้วอ่ะ
<laughs> หยิบมากินแค่ชิ้นเดียวจริงเหรอ
ชิ้นเดียวชิ้นเดียวเลยที่อยู่บนโต๊ะเขาอ่ะ
โอ้โหอย่างนี้ทุกทีเลย เฮ้ยแล้วจะทำยังไงอ่ะ
ไม่ได้การแล้วพี่เอกจะไปหาท่านรองผอ.แล้วหาวิธีคืนร่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมดูดิวิ่งไปไหนมาไหนมีแต่คนวิ่งเข้ามาเด็ดไปกิน
ข้าวปั้นนะเหรอ
ใช่เดินผ่านไปบอกหิวจังเลยคว้าหมับเข้าไปโอ้ยพี่เอกเจ็บไปทั้งตัวแล้ว
จริงเหรอแล้วทำไมถึงเจ็บอ่ะ
เออ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วอ่ะ
เอาเหรอเมื่อกี้โบกินไปคำนึงอ่ะ
เออนั่นแหละโบอ่ะตัวดีเลยนอนอยู่ข้างๆบอกหอมหอมงับปั๊บเข้าไปเลย
<laughs>
เฮ้ย
พี่ฝนก็อยากกินเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้พี่เอกเลยถ้างั้นอ่ะ แย่แล้วพี่ฝน
ฮะ
เมื่อกี้พี่เอกถามผอ.ผอ.บอกว่ารองผอ.ออกไปนอกเมืองอ่ะ
ออกไปนอกเมืองงั้นเหรอ
ใช่ออกไปตรงบ้านหลังนู้นนะพี่เอกเลยยืมกุญแจเขาแล้ว
ยืมกุญแจรถผอ.เหรอ
ใช่บอกผอ.
แล้วขับรถได้ด้วยเหรอเนี่ย
ยืมรถแป๊บหนึ่ง เออเข้าไปนั่งแล้วมันยุบเองได้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ถึงยังอ่ะ
เขาให้บ้านเลขที่มาแถวเนี่ยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
บ้านแถวนี้แปลกๆชะมัดเลยอ่ะ
เอออยู่ตรงไหนอ่ะสิบเก้า สิบเก้านี่ไงนี่ไงเลขที่สิบเก้าอ่ะลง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 
อ๋อ
แสดงว่ารองผอ.ต้องมาแอบทำวิจัยอยู่ตรงนี้แน่เลยพี่ฝน
บ้านแปลกๆนะพี่เอก
ทำไมมันโล่งๆผิดปกติ
อืมเคาะประตูเรียกเลย
งั้นเดี๋ยวพี่เอกวิ่งเข้าไปดูก่อนนะ
อ่ะ
โอ้เดินลำบากใช่ไหมเลยรองผอ.ครับ
รองผอ.
รองผอ.ครับเฮ้
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ยเฮ้ย เฮ้ยบ้านยังสร้างไม่เสร็จหรือไงเนี่ย
เฮ้ยพี่เอก ขนาดบ้านยังพังลงมาเลยพี่เอกมีพละกำลังโอ้ยเอ้
เฮ้ยเอ้ย
ย
โห ลุงนั่นเป็นใครกันน่ะทำไมทำอะไรอย่างนี้กับพวกเราได้อะ
พี่เอกจะบอกว่าเมื่อกี้พี่ฝนสะดุ้งจริงอะตกใจ
คือพี่เอก
<laughs>
พี่เอกเห็นนะว่าเขายิง อาร์ พี จี ใส่พวกเราอะไม่ได้แล้วโมโห
ตกใจหมดเลยอะ
ไม่ได้แล้วพี่เอกโมโหมากเลยนะ
โมโหแล้วจะทำอะไรอะ
เดี๋ยวพี่เอกจะไปจัดการกับพวกเขาให้หมดเลย
แต่ว่า อาวุธเขาแรงมากเลยนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนี่พี่เอกมีวิธีการอยู่
วิธีอะไรอ่ะ
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อนเดี๋ยวพี่เอกเอาของออกมาก่อน
จะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
เอานะเดี๋ยวพี่เอกเอาของมาแป๊บหนึ่งรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวนี่นี่นี่เรียบร้อย
อ๋ออ๋ออ๋อรอแล้วรออะไรอ่ะ
<laughs> นี่เลย
เฮ้ยนี่มันหม้อหุงข้าว
ถูกต้องหม้อหุงข้าวนี่แหละรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เอกเสียบปลั๊กแล้วเดี๋ยวพี่เอกลงไปข้างในก่อนนะ
จะทำอะไรจะหุงเหรอ
ถูกต้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว หุงอะไรเอาตัวเองไปหุงเหรอ
อ่าออกมาแล้ว
จะได้เหรอปะโถเอ้ยบอกแล้วว่าอย่าทำอย่าทำก็ไม่เชื่อเป็นอย่างนี้ทุกทีเกิดเรื่องจนได้เห็นไหม
เอ่อ <laughs> นี่แหละที่ต้องการ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้จะกลับมาเป็นตัวเองยังไงเล่า
เอานะเดี๋ยวพี่เอกไปจัดการพวกนั้นก่อนพี่ฝนรออยู่เนี่ยอย่าบ่นมากไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนเดีย เอ่อพี่ฝน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็แอบเข้าไปในบ้านก่อนนะ
มันน่าโมโหชะมัดเลย
เอ่อเดี๋ยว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  พวกนั้นอยู่ทางไหนนะเมื่อกี้เราวิ่งไปทางนี้นี่นะเดินยากชะมัดเลยแฮะ เอาละตรงนี้แหละ ถูกแล้วฉันจะวิ่งไปจัดการตะลุงพวกนั้นได้หมดเลยอยู่ดีๆก็มายิงใส่กันหน้าตาเฉยอยู่ทางไหนอะ ต้องเลี้ยวไปทางนี้ เจอแล้วถึงฉันจะเป็นข้าวปั้นแต่ตอนนี้ฉันเป็นข้าวปั้นยักษ์แล้ว ลุงอยู่ไหนอะ เมื่อกี้จัดการฉันไปนี่นะ ไปไหนกันแล้วเนี่ยอุ้ย อุ้ยขอโทษครับ ออกมาเลยลุงนี่แน่ออกมาแล้ว
โอ้ยใครมาทำอะไรบ้านฉันเนี่ยฮะ
นี่นี่ต้องพังให้หมด
โอ้โหอย่างนี้ฉันจะต้องรีบจัดการซะแล้วออกไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้พวกเราจัดการเลย
เฮ้ย ทำไมมากันเยอะคนจังเลยอ่ะ
ยิงเข้าไปบ้านเราสามหลังพังไปแล้ว
โอ้เฮ้ย โอ้เฮ้ยเออเฮือ
จัดการเข้าไปเลยครับตรงนั้นด้วยตรงนี้ด้วยจัดการยิงเข้าไปเลย
โอ้โห นี่ลุง
นี่เจ้าข้าวปั้นยักษ์จะมาจากไหนเนี่ยฮะ
ผมจะมาหารองอาจารย์ใหญ่อ่ะ
รองอาจารย์ใหญ่อะไรไม่ได้อยู่ที่นี่นี่มันบ้านพวกเรานี่ยิงเข้าไป
แล้วทำไมต้องยิงก่อนถามทีหลังอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ก็นายมาทำบ้านฉันพังนี่นะอย่างนี้จะต้องจัดการยิงเข้าไป
แล้วไม่ถามกันก่อนยิงใส่อย่างเดียวอุ้ยหลบหลบหลบเออเฮือ
ก็นายมาทำอะไรที่นี่เล่า
นี่ไม่สนใจละผมจะจัดการพวกลุงให้หมดเลย
เออโอ้ไม่ไหวแล้วเพื่อนฉันขอนอนสลบไปก่อนนะเออโอ้
เออ เออ ทำไมโดดเข้าไม่ถึงตัวทักที
เดี๋ยวฉันจะช่วยจัดการเอง
อุ้ยอุ้ย นี่แน่นี่แน่
เออโอ้โหโอ้
นี่แน่นี่
ย
นี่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 
มนุษย์เข้าบ้านใจร้าย
นี่พวกลุงนั่นแหละที่ยิงพวกผมก่อนต้อง
ใจร้ายโอ้โห
ไปฟื้นอยู่โรงพยาบาลเลยนะจะบอกให้โอ้โห <laughs>
เออเฮือโอ้เอ
โอ้ยโอ้โหยิงโดนข้าวปั้นเออ ข้าวปั้นนี่ก็ดีเหมือนกันแฮะทำให้ร่างกายเราโอ้
เออเฮือนี่ยิงเข้าไปกระเด็นใส่เราซะได้โอ้โหไม่ไหวแล้วครับผมจะเริ่มไม่ไหวแล้ว
นี่นี่ จัดการซะเลยนี่ลุง
มนุษย์ข้าวปั้นอันตราย
เฮ้ยทำไมลุงลุงคนนี้แข็งแกร่งจังสงสัย
ฉันเป็นหัวหน้า
ต้องหนีก่อนแล้วไม่น่าจะไหวอย่างนี้ โอ้ยถึงจะไม่ค่อยเจ็บมากแต่ก็เจ็บนะนี่แน่
เออเฮือสลบแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถอ้าว ขึ้นรถไม่ได้ผอครับเดี๋ยวผมค่อยมาเอารถคืนให้ทีหลังแล้วกันนะ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ต่อไปผมต้องโดนลุงพวกนี้ยิงตุยแน่นอนเฮ้ยยังเหลืออยู่อีก เดี๋ยวก่อนนะ วิ่งหนีเข้าไปในเมืองไปขอความช่วยเหลือจากพี่ตำรวจดีกว่า
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้อย่าหนีไปไหน
ตำรวจ ตำรวจครับ
นี่มันตัวอะไรเนี่ยกลิ่นหอมหอมอ้าว
เจ๊ช่วยด้วยเอ้ย
โอ้ยช่วยด้วยหัวหน้าค่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊ช่วยผมด้วยครับ
หัวหน้ามนุษย์ข้าวปั้นบุกเมืองค่ะ
ฮะโอ้ยกำลังหิวอยู่พอดีใครสั่งอะไรมาส่งเนี่ยข้าวปั้นเหรอ
มนุษย์ข้าวปั้นค่ะปีศาจข้าวปั้นค่ะ
โอ้เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจอย่ายิงผมเลย
ว่าหนึ่งเรียกว่าสองตอนนี้ฉันขอกำลังเสริมหน่อยมนุษย์ข้าวปั้นบุกเมือง
แล้วทำไมพวกชุดชมพูมาได้ยังไงเนี่ย
ชุดชมพูช่วยกันเร็วเข้าปราบปราบปีศาจมนุษย์ข้าวปั้น
แล้วแล้วพี่เอกผิดตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวหลบก่อน
ใครก็ได้ช่วยฉันทีเออ
ขอ ขอผมไปหน่อยโอ้ยบอสนี่บอสสีชมพูเหรอ
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยังก็แล้วพวกเราจัดการเลยปีศาจมนุษย์ข้าวปั้นจะต้องถล่มทลาย
พวกนี้ พวกนี้มาทำอะไรกันเนี่ยเออ
เห็นมะพี่ฝนก็บอกแล้วเดี๋ยวทำตัวเล็กให้
เออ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 มาจากไหนกันเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
เห็นไหมเล่าเมื่อกี้จะช่วยก็ไม่ให้ช่วยไปทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อรู้สึกว่าหัวหน้าแก๊งสีชมพูเขาจะเดี้ยงมันแล้วอ่ะ
แล้วจะทำยังไงอ่ะคนในเมืองได้รับบาดเจ็บหมดแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราขับรถไปแล้วก็ไปตามช่วยคนที่เจ็บแล้วกันนะ
เฮ้ยอย่างนี้ทุกทีเลย
เฮ้ยพี่เอกก็ไม่ได้ตั้งใจนี่นะก็โมโหลุงคนนั้นนะอยู่ดีๆก็มายิงใส่กันอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นพวกเจ๊ไม่ใช่หรอ
เออไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่พี่เอกวิ่งผ่านอาจจะเตะกระเด็นมาแถวนี้ก็ได้อะ
แล้วทำไมเข้าบ้านพี่เอกยังอยู่เลยอ่ะ
เออถึงจะเอาตัวหดเล็กลงแต่ข้าวปั้นก็ยังติดตัวอยู่เลยพี่ฝนทำไงดี เฮ้ยเออนี่ไงลุงคนเนี้ย
เออ เออเออช่วยผมด้วยครับ
ลุงคนเนี้ยแข็งแรงมากเลยอ่ะเขาวิ่งไล่ยิงพี่เอกมาจากตรงนู้นเลยนะ
ตรงไหนอ่ะโอ้โหเนี่ยอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยนะเนี่ยเลียลายตามตามทางเลยเลียราดเลย้
เฮ ยนั่นไงเจอแล้ว
ใครหรอ
นี่หัวหน้าแก๊งต้องช่วยคนนี้เขาจะได้ช่วยเหลือเราจะได้ไม่ให้ลูกน้องเขาเข้ามา
คนเนี้ยเหรอ
เออแต่รู้สึกว่าจะเดี้ยงละเดี๋ยวพาไปหาหมอก่อนแปะขึ้นมาเร็ว
โอ้โหดูสิ
ดู
จรวดเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ยังจะถือไว้อีก <laughs> เฮ้ย
อ้า
อะไรอ่ะ
อ้า โอ้โหพี่เอกเมื่อกี้เราขับทับอะไรมาหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนิ่มๆหยุ่นๆช่างเหอะ เอาเป็นว่าเอาเขาไปส่งให้ถึงมือหมอก่อนดีกว่า
โอ้โอ้โอ้สายไปสายไป
เดี๋ยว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 ปากกระบอก อาร์ พี จีกระเด็นออกข้างนอก
โอ้โอ้โอ้
คุณหมอครับ ผมพาผมพาผมพาอันนี้ใครอะหัวหน้าแก๊งสีชมพูมาส่งอะครับช่วยรักษาเขาให้หน่อยนะครับ
จะรักษาได้ไหมเนี่ยโอ้ยพี่เอกหัวหน้ามาลูกน้องมา
เออ อ้อเฮ้อ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพี่เอกเอาลูกน้องไปช่วยนะพี่ฝนรอแป๊บหนึ่งนะ
หัวหน้าครับจะให้เราไปช่วยตรงไหนบอกพวกเราได้เลยครับ
ทางนี้เลยแก๊งสีชมพูอ่ะฉันอุตส่าห์ช่วยหัวหน้าพวกนั้นแล้วนะพวกนั้นก็ยังมาจัดการฉันอยู่ได้อ่ะ
ได้เลยครับหัวหน้าคนไม่รู้จักบุญคุณพวกเราจะช่วยจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยครับ
พวกนายตามมาเร็วอุ๊ยโอ้
หลบไปฉันจะรีบไปทำงาน
ขอโทษครับผมเลี้ยวผิดอืมอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
หัวหน้ารอด้วยครับ
อยู่ทางนี้รู้สึกจะอยู่ในโรงเรียนกันเต็มเลยอ่ะ
มาแล้วพวกเรา
อ้าวไม่เห็นมีเลยอ่ะไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ อืม แล้วอย่างนี้ฉันจะทำยังไงอะเนี่ย โถเอ้ย เอาเป็นว่าเราถอยกลับไปตั้งหลักก่อนดีกว่า
หัวหน้าครับไม่เห็นจะมีใครเลยนะครับ
นี่นี่นี่พวกนายอย่าเข้ามาฉันจะถอยรถ
หัวหน้าไม่มีใครเลยนะครับไม่มีใครเลยจริงๆนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วนายจะมาต่อยรถฉันทำไมกันเนี่ย
หัวหน้าทำไมทำแบบนี้หลอกพวกเรามาทำไมเนี่ยพวกเรากำลังหาของขนมกินน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้การละถอยหนีก่อนดีกว่า
หัวหน้าครับ
พี่เอกก็ต้องไปตามหาท่านรองผอ.แล้วเอายามารักษาตัวเองให้ได้โอ้โหดูสินอนกันเกลื่อนเมืองเลยอ่ะ เนี่ยเพราะท่านรองผอ.คนเดียวดันเอาข้าวปั้นวางเอาไว้เราเห็นหิวเลยเอามากิน รองผอ.ครับรอผมก่อนผมกำลังไปหาแล้ว